สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ เตรียมจัดส่งสองชุดนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับอินเวอร์เตอร์เพียวไซเว็บพันหกร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขายดีอีกหนึ่งตัวนะครับ จะมี ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ พร้อมใช้ C นะครับ ช่องเหมือนในรถยนต์หน้าจอบอกปริมาณแบต ช่องแจ็คหลอดไฟปิดเปิดระบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ปลั๊กสามตา สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีโวลต์แสดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ครับ ก็คือไฟบ้านนะครับ พร้อมใช้นะครับผม ประกันแบตเตอรี่ สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องบางขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับผม บางมากนะครับ สำหรับแคมปิ้งได้ มอเตอร์ไกด์ได้นะครับ แล้วก็ช่องต่อแดงดำสำหรับอุปกรณ์แบบคีบ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ช่อง jump start รถนะครับ อันนี้ อันนี้ jump start จะอยู่นี่นะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็ทักกันมานะครับ ประกันแบตเตอรี่ สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพติด